การขายฝากคือการทำสัญญาซื้อขายรูปแบบหนึ่งที่มีเงื่อนไขให้ผู้ขายฝากสามารถไถ่อสังหาริมทรัพย์ของตนได้ภายในระยะเวลาที่ตกลงกัน หรือตามที่กฎหมายกำหนดไม่เกิน สิบ ปี เพียงผู้ขายฝากและผู้ซื้อฝากทำสัญญาที่ถูกต้องตามกฎหมายณสำนักงานที่ดิน ผู้ขายฝากจ่ายดอกเบี้ยตามสัญญา เมื่อครบสัญญา ผู้ขายฝากชำระเงินต้นและรับโอนกรรมสิทธิ์คืน อุ่นใจได้มาตรฐาน ด้วย Smart Choice มีอสังหาริมทรัพย์มูลค่าสูงเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน Smart Return อัตราผลตอบแทน เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี Smart Decision ผ่านการประเมินที่มีมาตรฐานเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลประกอบการตัดสินใจ สนใจ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทฟิน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช